บรรยากาศพุทธมณฑลครับ ก็เขาก็ปิดโน่นปิดนี่อยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันล้ม เดี๋ยวมันล้ม
เขาปิดทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ปิดโน่นปิดนี่ ไม่รู้จะปิดทำไมก็ไม่ทราบ ไม่อยากให้ประชาชนใช้ใช่ไหม อยากปิดก็ปิด หมดแล้วเหรอ
นี่ยังไม่หมดหรอก
ยังไม่หมดอีก แม่ วนวน วนไหมตอนนี้ น้ำมะพร้าวยามเช้าดับร้อนใน ร้านนี้เลย ร่มรื่นดิ มุมสบายทานเพลิน เช้าก็อย่าลืมอุดหนุนแม่ค้านะ
เกมสนุกสนุกมันต้อง
เขาจะอยู่ไม่ได้อะ
ไม่ใช่ทำไร่ไถนาแบบ
ร้านนี้ไม่ค่อยมีคนนะช่วยอุดหนุนเขาหน่อย
นั่นไงเราได้แผนที่เส้นทางของเจษฎามาแล้ว
ร้านนี้นะ
หมูสับทั้งสองจานเลยนะคะ
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
น่ากินน่ากิน
เจษฎาเจษฎา
ผัดกะเพรา
มาลงมาเลยไอ้หมู
อร่อยไหม
ความช่วยเหลือว่าพออะไรตอน
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ด้วย
อร่อย
เวแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
ขอความช่วยเหลือ
อร่อยแล้วเหรอ
เนี่ยนี่มันการขอความช่วยเหลือนี่ เฮ้ย
เฉย ก็ได้คำตอบแล้วนะเพื่อนๆ ก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่พุทธมณฑลเนาะ เหตุผลที่เขาปิด เส้นทาง ตรงโน้นตรงนี้ ก็เนื่องจากสาเหตุว่า ป้องกันกลุ่มจักรยานที่ใช้ความเร็วสูง แล้วก็จักรยานที่มาฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขัน เยอะๆนะครับ เราก็จะสังเกตว่าก่อนหน้านี้นะก็จะมีกลุ่มชมรมจักรยานต่างๆที่ใช้ความเร็วสูง ปั่นกันเป็นกลุ่มหลายๆคนนะ มันก็เกิดความอันตรายเนาะ <coughs> ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาได้เตือนไปแล้ว แต่ว่าพวกเรา ชาวจักรยานก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเขานะ ก็เป็นเหตุผลที่ ก็ คนละครึ่งนะ ก็ต้องรับฟังเขาบ้างนะ เป็นเหตุผลที่น่า น่าฟังอยู่ คือบางครั้งมันมีคนวิ่งด้วยนะ มันมี เด็กๆมาเดินเล่นบ้างนะ แล้วก็ มีชาวสวนนะ มีเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานบ้างอะไรเงี้ยนะ เวลาปั่นแบบ เป็นกลุ่มเยอะๆ ไปด้วยความเร็วสูงๆเนี่ย มันก็เกิดอันตรายนะ มันสุ่มเสี่ยงที่จะอันตราย นะครับ ก็โดยเหตุผลนี้ก็คือเขาก็อาจจะปิดกั้นไม่ให้ จักรยานประเภทนี้เข้ามานะครับ ส่วนจักรยานชาวบ้านเองนั้นเนี่ยก็ สามารถเข้ามาได้ปกติ พวกเรามาปั่นเสือภูเขามาปั่นจักรยานเล็กๆนะ จักรยานชาวบ้านอะไรเงี้ยก็ สามารถเข้ามาปั่นได้ <coughs> ในพื้นที่ แต่ก็จะมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เขาปิดแบบปิดตายเลยนะ ปิดกั้นแบบไม่ให้ลอดไปได้ก็คือเส้นทางนั้นเราก็ไม่ควรจะเข้าไป มันอาจจะมีกิจกรรมทางศาสนาหรือว่า <coughs> เป็นพื้นที่ส่วนราชการเขานะ ก็ เราก็ไม่เข้าเนาะ โอเค สรุปแล้วพุทธมณฑลก็ยังออกกำลังกายได้นะเพื่อนๆ นะครับ มาวิ่งมาปั่นจักรยานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สำหรับอารมณ์ความรู้สึกที่เรา ระบายออกไปครั้งแรกเนี่ยเราก็โอเค คนทั่วไปเราไม่รู้เนาะเขาไม่ได้ประกาศ คนทั่วไปที่มาเที่ยวมาปั่นเขาก็ไม่รู้ <coughs> มันก็ต้องเกิดอารมณ์บ้างนะสำหรับชาวจักรยานเนาะ เขาจะมีความรู้สึกว่า มันเป็นสวนสาธารณะ นะครับ ทุกอย่างมันก็ทำมาจากภาษีประชาชนนะ เอ๊ะทำไมต้องปิดไม่ให้คนเข้าด้วยอะไรเงี้ยนะ <coughs> บางครั้งเราไม่ทราบเหตุผลเนาะ แต่คราวนี้ทราบเหตุผลแล้วเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะ เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บิ๊กบอสเลยคันนี้บิ๊กบอส ปลาเยอะ